สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อีแม่มาปูสาธาสาวหน่อย <laughs> ว่าเขาก็จะหัวแท้ หมอลำหนึ่งปีเมืองไทยบ่ทันเลิกอยู่ <laughs> มาปู <laughs>
นางเอก น้องอุ๋งอิ๋ง พระเอกล่ะแม่ใคร
ไม่ใช่ออกเดี๋ยวแม่
ฮะ
หมอลำพันได้เลิกอยู่เด้
ไหน
ก็สิมาปูถาเร็วแท้
เอาเลย เดี๋ยวว่ามีที่นั่งนี่
<laughs>
อันนี้มาปูสาดรอสาวน้อยเลยเขายังไม่เก็บเวทีนะแม่ ไม่เป็นไร แม่ปูก่อนเลย
มา มาปูหมอลำมาปูมา
แม่เวทีสาวน้อยถึงนี่นะ ตรงไหนตรง
เดี๋ยว แอดมินเคยทำไว้กี่โมง
6-7 โมง
อันนี้ตี 5:20
เราชนะ
ตี 5:20มาปูสาธาสาวหน่อย เออเลิศ
เวทีเขายังไม่เก็บนะแม่ แม่คนที่ไหนคนบ้านนี้เหรอคะ
เลิศเลิศ
มากี่คนคะแม่ สามคนทำไมปูยาวเยอะเลย ก็ให้เขานั่งกัน อ๋อ ปูเผื่อคนอื่นด้วย
เออ นี่เดี๋ยว
โอเค
มาสัมภาษณ์แม่ก่อน แม่
แม่เคยดูสาวน้อยหรือยัง
พรุ่งนี้มีหมอลำสาวน้อยมาไหมพรุ่งนี้ มาอีก เลิศ เคยเบิ่งสาวน้อยบ่
เบิ่งนานแล้ว2-3 ปีแล้วเล่นที่ศาลสมเด็จอ่ะ
แต่ว่าปีนี้มีอุ๋งอิงนะ
เออ ปีนี้มันมีอะไรแล้วเขาเรียกหมอลำไอดอลนะอยากมาดูมัน เขามาไหมเขามาไหม
หมอลำไม่ได้ไม่มาค่ะ
รอ อ้าวทำไมล่ะ
มันแล้วแต่ว่าเขาจะรับเชิญมาวันไหนแล้วแต่ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่มีหมอลำไอดอล
อ๋อ อ๋อ คิดว่าหมอลำไอดอลจะต้องมาก็เลยอยาก
ไม่มีพรุ่งนี้ก็มีแต่อุ๋งอิงบอสโจ อ๋อมแอะพรุ่งนี้ก็มีแต่อุ๋งอิง อุ๋งอิงบอสโจ อ๋อมแอมวัดศิวดล พรุ่งนี้ก็มาอีก
อ๋อ
เลิศเนาะแล้วเมื่อวานได้มาไหมระเบียบ
เมื่อวานมา
ระเบียบก็มา <laughs> 3 วันติดแล้วแม่
3 วัน
เออ แม่น่ารักมากฮะ
ปีนึงมีทีเดียว
เนาะ
บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เราต้องมาให้คุ้มเนาะแม่เนาะ
เออ
นานๆมันจะมีงานทีหนึ่งปีหนึ่งเนาะ โอเคพี่ดอกค่ะเดี๋ยวโอเคแม่ขอบคุณนะคะ นี่ แม่สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้มาอีกไหมนี่พรุ่งนี้มาดูอะไร
มาดูสาวน้อย
เนื้อกะ
มาดูหมอลำ
คณะอย่าง สาวหยังสาวหยัง
สาวน้อย
สาวน้อย <laughs> เออ ฮะ ชอบหมอลำ เมื่อวานได้มาดูไหม ระเบียบ ก็มาดูเหมือนกัน
โอ้แย่ง
3 วัน พรุ่งนี้ก็มาดูสาวน้อยอีก เลิศ อุ้ยสะออดแม่ ปูสาดแล้ว <laughs> แม่ อันนี้แม่ปูสาดจริงเหรอ ปูรอเลยเหรอ
มันจะไม่ทัน แล้วมันไม่ทัน
ไม่งั้นไม่มีที่นั่งเนาะ ป๊าด เดี๋ยวเด้อ ตี 5:23แม่ปูสาดรอแล้ว เลิศ <laughs> อันนี้หนูก็มาจากสาวน้อยนะ
กลัวไม่ทัน
ฮะ
กลัวไม่ทัน คนมันเยอะ ใต้คนเยอะ
แม่กลัวไม่มีที่นั่งนึงประขาพี่น้องค่ะเห็นบอนี่ มาปูสาดรอแล้วเลิศมากเลิศมาก โอเคแม่พรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ด่วน ไม่ด่วน
พรุ่งนี้เจอกันเด้อ <laughs> นี่โอเคค่ะแม่ขอบคุณค่ะนี่พี่น้องค่ะเห็นบอบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือ มาปูสาดรอแล้วตี 5:20
ล่าสุดว่าปูสาดรอแล้วตี 5:20นะคะ
เอา
วิเชียรบุรี ชนะค่ะ
ตี 5:20แล้วแม่
เพราะว่าล่าสุดนี้จะเป็นอะไรนะ
6 โมง
ชัยภูมิ
ใช่ผมอ่ะ
ใช่ใช่ชัยภูมิ ที่แอดมินปูปั๊บเขาโพสต์ลง แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูก่อน เพราะว่า ตอนนี้คือเอาจริงๆเขามาปูตั้งแต่ก่อนตี 5แล้วแหละ เราก็เลยเพิ่งไปสอบถามมา
แม่บอกว่า
อันเอาล่าสุดว่าหนึ่งเพชรเมืองใช่ท่าน
ขอบคุณแฟนสายแนนยัง
ได้แสดงจบ ท่านได้เตยล่า เพิ่นเอาสารมาปูแล้วพี่น้อง
มาถึงทานผู้รอฟั
สารปูล่อสาวหน่อยเพชรมันแพง
ง เอาเสียงอ่อนเขาวอน
แม่บอกว่าคนเยอะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งต้องปูไว้เลย
สอ
เออ
ง
ล่าสุดเอาหิงเอายังมาไปแล้วเนี่ย
มาถึงทางละหน่วยมอง
โดยที่ยังไม่รู้ว่าเวทีจะตั้งถึงไหน
ทำเป็นสองบอกแกลืม
เออเออชนะเลิศชนะเลิศ
ลืมจอยปล่อยลาย
พี่น้อง
ตัวของผมนั่นละได้
ไม่ใช่ผืนเดียวนะคะสามผืนสี่ผืนค่ะปูไว้แล้วค่ะแล้วค่ะ
ปูเลยยาบ่ลานี นานหลายปีบ่เคยเลือน ยังไหลซึ้ง
มาปูสาดรอโอ้ยรถมาก
อยู่คือเก่า หมู่และฝูงที่เคยลืม
อันนี้ก็ ไม่
ไม่
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไม่ใช่แอดมินจะมาแล้วเหรอ <laughs>
ตัวของผมยังตามถึง บ่เลือนลา
ปกติอ่ะ ทีมงานเราอ่ะจะมา
เอาเสียงล้ำเป็นเครื่องขา
เอาง่ายๆ เมื่อก่อนนะจะมาเร็วแต่หลังๆคือมาช้าเพราะว่า
ย ฝากสัมพันธ์มิตรไว้
แอดมินจะมาก่อนแต่วันนี้ก็คือเสร็จงานปุ๊บเราก็เลยมาที่หน้างานก่อนนะคะมื้อนี้ก็เลยว่าเราก็เลยลองมาเบิ่งดูว่า
พอได้หูบอนผักน้ำ คง บ้านลาดน้อยเป็นบ้านเก่า
แต่ ละหมอลำแต่ละคณะเป็นจังไดก็เลยมาลองเบิ่ง
บ้านเก่าภูมิสถาน
มาเบิ่งบัดนี้ เอาตั้งแต่ตอนเฮาเข้ามาเนาะ
สำนักงานชัยภูมิ
ก็จะเป็นพี่คนที่เก็บขวดขายไหมคะ
กานาที ได้เนายัง
เขาก็รู้จักอยู่ ล่าสุดก็คือ
ทางทีมงานได้เสริมสร้าง
เพิ่นว่าปูสาถาเบิ่งสาวน้อยโดยที่หมอลำอีกคณะหนึ่งยังแสดงไม่จบ
จักรพันธ์บอกเคยวาง ศรัทธาจ้าง
ยังไม่เลิก
เลย
บ่
เลย
ยังไม่
เคยปล่อย
ได้เต้ยลาเลยล่าสุดคือถามน้องในวง
ปีที่ตื่มบ่ลืมหอย
เต้ยลากี่โมงเขาบอก 7 โมง
จนหลงลอยถึงคอยเปียน
ล่าสุดคือ7 โมงแต่ตอนนี้
จะเล่นลวง
เวลาอยู่ที่ ตี 5 กว่าตี 5:26นะคะ
ผู้สูงยาว
แต่เท่าที่เห็นน่ะคือ เพิ่นมาปูไว้ตั้งก่อนตี
โอ้
5แล้วแหละแต่ว่าเขาบ่
แมน
แฟนฟัง
มั่นใจเพราะเขาก็เลยคิดว่าเป็นแบบประมาณว่าเขามาปูนั่งดูหนึ่งเพชรเมืองชัยก่อน
แต่ว่า กลัวแบบว่ากลัวใครมาแบบเอาศาสตร์ไปหรือเปล่าก็เลยอย่างงี้
เอ อ
พี่น้องเอ้ย
วันนี้เขาก็เลยไปถาม
ในหัวใจชีวิตนี้คือจังมีภูเขามาทับอยู่
แล้วให้ แม่กิติมาสตอรี่ไปถามว่าแม่เขาปูสาดไว้ให้รอดูสาวน้อยหรือเปล่า
ถึง งานไปจากบัญชีตีท้องดำ
อันเพิ่นก็เลยไปถามสรุปก็
เพิ่นกับสิมายึด
ถูกต้องค่ะล่าสุดก็คือ
จากว่าชีวิตเอจังใด คิดบ่สอกซอกบ่ได้
มาปูสาดรอดู
ตั้งแต่ประมาณ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนประมาณ
ตีสี่กว่าๆแล้วตีสี่กว่า
น่าจะประมาณตี 4 กว่าเพราะว่าจากที่มาเขามาหอดนี่ประมาณจักโมงนะ
สาวเรนุมา
เขามาหอดนี่ประมาณตี 3เนาะ
ตีโอ้
ตี 2 กว่ากับตี 3ค่ะพี่น้อง
ตามต้องของชา
เอ้ยตี 2สิ
ตอนนี้อาย
ตี 2 กว่า
บ่ได้อยู่
นะคะ ตี 2กว่าเกือบตีประมาณนี้นะคะ
ลูกกันนี้ไปคนคอยมาต้องซื้อ
เขาก็เบิ่งสถานการณ์ ล่าสุดคือที่นี่
จังเสียเอาอากาศนี่
น่าจะ
มาหาไอ้ดอกผู้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดียว
ชนะแล้วชนะเลิศแล้ว
เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
หายใจทีละเลียว
ชนะเลิศ
สิเอาพี่เป็นสอง
ตีชัยภูมิแตกแล้วเรียบร้อย
หากคนดูดัง เฮ็ดจะได้สิเอา
เพชรบูรณ์วิเชียรบุรี
ไม่
ได้
ตอนแรกอัน ตีสี่กว่าๆตีสี่ครึ่งนั่นแหละ
แต่ไม่ได้
เห็นแม่แกเอาสาดมาปูแล้วก็เอาอิฐไปทับใช่ไหมแต่ไม่มั่นใจคิดว่า
จูบไว้ แล้ว
เขากลัววัยรุ่นมาขโมยสาดหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
สิเอาพี่ ยินไป
ก็เลยแบบประมาณว่า
บ่เคยผีชีวิตเลย
ก็นั่งก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยประมาณตีห้านิดๆนี่แหละ
ให้ไปนั่งต้อง
เลยเดินไปถามให้แม่กิติมาไปถามสรุป
เป็นพระน้อง สัวเนี่ย
มาปูหาสาวหน่อย
เนี่ย
เอาพี่น้องสุดบ่สุดเบิ่งเอาแต่คิดว่าพรุ่งนี้ ล้นแน่นอนผู้ใดมาซา
อ๋อ
รับรองว่าบ่มีหม่องนั่งแน่นอนพี่น้องเพราะว่า
แมน
ก่อนหน้าระเบี
อาย
ยบมา
ใช่
ระเบียบ
คือล้นเลย
วิกแตกล้น
หนึ่งเพชรเมืองชัยคนก็เยอะ มื้ มื้อนี้ แลงนี้ แลงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อะยะ ใช้คำว่าอะยะแบบเปลืองมากจริงๆ นะคะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สองคนสามคนค่ะ ก็มาแบบฟังลำแบบชิลๆ ลองฟังลำ ลองมานั่งแบบฟังลำสักวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่นลำเลิศอีหลีพี่น้อง เพิ่นลำม่วนม่วนนะคะ เพิ่นลำม่วนอีหลีค่ะ หนึ่งเพชรเมืองชัย ลำเพราะ ลำรู้เรื่อง ลำแบบ
เอาใบที่ดินไปจำ
ลำม่วนอ่ะพี่น้อง เอา ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะคะ ฝากหนึ่งเพชรเมืองชัยด้วย แล้วก็
บ่มีเงินไปไถ่เพิ่น
เสี่ยวบอสโจเด้อ
จนฮอดมื้อฮอดยาม
ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเชียร์อีกหนึ่งวงนะคะ หมอลำอีกหนึ่งคณะ นั่นก็คือหนึ่งเพชรเมืองชัยนะคะ ก็เป็นหมอลำทำนองขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ เพราะว่าก็บ่ได้รู้เรื่องหมอลำหลายปานใดนะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนำ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าช่องถืกปิดกั้นหลายตอนนี้นะคะ เพิ่นกำลังลำอยู่พี่ เพิ่นลำอยู่นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ไอ้